สวัสดีค่ะ Laili shop สิบโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ มาพบกันทุกๆวันนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ ชุดเซ็ตเสื้ออินโดนะคะ สีส้มนะคะ หน้าอกอยู่ที่ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก นะคะ คอกลมมีกระดุมนะคะ มีกระดุมสามเม็ดนะคะ ลักษณะแขนเสื้อนะคะ ไม่ได้ยาวมากนะคะ อยู่ที่ประมาณสี่ส่วน สี่ส่วน หกส่วนประมาณนั้นนะคะ ตัวเสื้อนะคะ มีโบมัดข้างหลังด้วยนะคะ เสื้อและกางเกงนะคะ เดี๋ยวให้ดูกางเกงนะคะ เป็นเอวยางยืดนะคะ ราคาชุดละ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ มีสีส้มนี้นะคะ แล้วก็มีสีน้ำเงิน แล้วก็มีสีน้ำตาลนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชทเลยได้นะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ แอดไลน์มาคุยได้เลยนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ หน้าอกเท่ากันนะคะ มีกระดุมสามเม็ดนะคะ แขนเสื้อก็ลักษณะเดียวกันนะคะ คนละสี หน้าอก สี่สิบสี่ หรือ สี่สิบหก นะคะ ราคาชุดละ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลไหม้นะคะ แต่ว่ามันไม่มืดนะคะ หน้าอกเป็นคอกลมนะคะ หน้าอกเท่ากันนะคะ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก นะคะ คอกลมนะคะ มีซิป แขนก็ใหญ่นะคะ แขนใหญ่นะคะ แขนประมาณ สี่ส่วนห้าส่วนนะคะ สีน้ำตาลนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชทเลยลีนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ